ฟังพี่น้องเสียงลมค่ะ เสียงลมพ่อน่ะ มื้อนี้นะคะ ให้ลมพัดไปก่อนนะคะ แม่วรรณนิภาจะพาทุกคน เข้าไปล้าง วิดีโอที่เรารับชมแล้วนะคะ ทุกคน ถ้า เครื่องของเรานะคะ ทุกคนบันทึกไว้เยอะเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เครื่องช้าก็ได้ค่ะพี่น้อง อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนเสมอไปนะคะ ถ้าโทรศัพท์ของเพื่อนแต่ละคนเขามีเนื้อที่เยอะเขาก็อาจจะไม่เป็นค่ะ แม่วรรณนิภาสิพาไปเฮ็ดอีกค่ะ ทุกคนหลังจากคลิปก่อนก็ล้างแคชไปแล้ว คลิปนี้จะไปลบวิดีโอที่ เรารับชมแล้วนะคะ ทุกคน ไปค่ะ แม่วรรณนิภาสิพาไปเฮ็ดค่ะพี่น้องลองเบิ่งนะคะว่า จะ ทำได้ไหมนะคะว่า เพื่อนๆจะทำได้ไหมแล้วก็เราจะทำได้ไหม อันนี้ก็ไม่ค่อยทำบ่อยค่ะ แต่ว่าเห็นเขาทำนะคะ เขาบอกว่าโทรศัพท์ ลม <laughs> จะเสถียรขึ้นค่ะ ทุกคนลองไปทำนะคะ ไปกันเลยค่ะคนนี้มาถึงตรงหน้า นี้นะคะ โปรไฟล์ของเรานะคะ ทุกคนให้ทุกคนจิ้มเข้าไปตรง โปรไฟล์ของเราเลยค่ะ แล้วก็ไปที่นี่ค่ะ จุดไข่ปลาสามจุดนะคะ จุดไข่ปลานี่แหละค่ะทุกคนกดเข้าไป กดเข้าไปแล้วก็จะถึงหน้านี่ค่ะ เขาจะเขียนไว้เยอะเลยค่ะ ให้เราจิ้มเข้าไปนะคะ ตรงที่แม่วรรณนิภา ให้ลงไปก่อน <laughs> นี่ค่ะ แม่วรรณนิภา mark ไว้นะคะ ก็คือ บันทึกกิจกรรมค่ะทุกคนเข้าไปตรงบันทึกกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ นี่ มันก็จะขึ้นนี่ค่ะ ทุกคนให้เราเห็นนะคะว่ามีวิดีโอที่รับชมแล้วอะไรแล้วเราก็เลื่อนนะคะ ทุกคนแม่วรรณนิภาทำเป็นภาพให้ดูนะคะ พอดีว่าโทรศัพท์มีเครื่องเดียวค่ะ เลื่อนเลื่อนมานี่ค่ะ ให้มาอยู่ที่ตรงนี้ เน้นที่ที่ตรงนี้นะคะวิดีโอที่รับชมแล้วค่ะ ทุกคนนี่ วิดีโอที่รับชมแล้วตรงนี้นะคะ แล้วให้ทุกคนจิ้มเข้าไปเลยค่ะ จิ้มเอาเฉพาะตัวนี้นะคะ มันจะมีหลายหัวข้อค่ะ ทุกคนแต่ว่าให้ทุกคน เอาหัวข้อนี้หัวข้อเดียวนะคะ แม่วรรณนิภาทำทำจะทำแค่หัวข้อนี้หัวข้อเดียวก็คือวิดีโอที่เรารับชมแล้วนี่ค่ะเขาก็จะขึ้นมานี่ค่ะวิดีโอประวัติประวัติที่เรารับชมนะคะ ตั้งแต่ก่อนหลังนะคะ จากนั้นก็เข้ามาตรงนี้ค่ะ มันจะมีหัวข้อว่าล้างวิดีโอที่รับชมแล้ว อันนี้ไม่ล้างไปแล้วไม่ได้ทำให้โปรไฟล์หรือโทรศัพท์เราหรือว่า Facebook เราเป็นอะไรนะคะ ทุกคนล้างได้ค่ะ จิ้มเข้าไปล้างนะคะ ล้างล้างล้างแม่วรรณนิภาจะกดเข้าไปล้างที่รับชมแล้วก็นี่ค่ะ กดเข้าไปล้างแล้ว เราก็ออกมาแล้วก็กลับไปดูใหม่นะคะ นี่ค่ะวิดีโอที่เรารับชมแล้วก็คือจะไม่มีนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เพื่อนๆที่จะทำให้เพื่อนๆนะคะ โทรศัพท์ของเรานี่แหละจะเสถียรขึ้นนะคะ ถ้าเกิดมีเยอะเกินไปก็จะทำให้โทรศัพท์เราช้าอืดนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นวิธีที่ทำเองค่ะ ทุกคนไปศึกษามาเห็นเขาทำแล้วก็มาทำเองค่ะ ลองดูนะคะ ทุกคนถ้าโทรศัพท์ทุกคนรู้สึกว่าอืดช้าก็ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ